เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ ไอ เนี่ยจะฉลาดไปได้ถึงขั้นไหนกันแน่ เอาล่ะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เรากำลังจะได้เห็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ที่จะพลิกโฉมวิธีการทำงานของ เอ ไอ ไปเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า self verification ครับ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการตรวจสอบตัวเองได้ คือมันไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่นี่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของวงการเลย เพื่อเห็นภาพชัดที่สุดนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดู ถ้า เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เปรียบเหมือนนักเขียนมือฉมังที่เขียนเก่ง สร้างสรรค์งานได้เยอะแยะไปหมด เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะอัปเกรดตัวเองกลายเป็นผู้ตรวจทานที่ไว้ใจได้ครับ การเปลี่ยนแปลงจากแค่สร้างมาเป็นตรวจสอบนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ก้าวต่อไปของ เอ ไอ ครับ คือตอนนี้ self verification มันไม่ใช่แค่แนวคิดหรือทฤษฎีบนกระดาษอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นแกนหลัก เป็นหัวใจของโมเดลรุ่นใหม่ๆ อย่าง จี พี ที ไฟว์ หรือ Claude โฟร์ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคำว่า self verification เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ มันก็คือ เอ ไอ ที่เหมือนจะคิดทบทวนเป็นนะครับ คือมันมีกระบวนการภายในที่คอยเช็ค แล้วก็แก้ข้อผิดพลาดของตัวเองได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยลดภาระของคนเราที่ต้องคอยไปนั่งจี้ นั่งตรวจตลอดเวลาไปได้เยอะเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วเบื้องหลังความสามารถเจ๋งๆ แบบนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ เราจะมาแง้มดูกลไกการคิดของ เอ ไอ กันครับ ซึ่งมันคือการเปลี่ยนจากการเดาสุ่ม มาเป็นการใช้เหตุผลมากขึ้น จริง ๆ แล้วกระบวนการนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากทฤษฎีความคิดของมนุษย์เราเลยครับ ที่เรียกว่า System two Thinking ซึ่งมันก็คือการคิดแบบช้าๆ คิดแบบมีเหตุผล มีการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ไม่ใช่การตอบสนองแบบปุบปับทันที ซึ่ง เอ ไอ ก็นำเอาแนวคิดนี้แหละครับ มาปรับใช้ เพื่อให้คำตอบของมันเนี่ยมันถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น ก่อนที่ เอ ไอ จะให้คำตอบสุดท้ายกับเราเนี่ยนะครับ ข้างในตัวมันจะเกิดกระบวนการวนลูปแบบนี้ก่อนเลยครับ หนึ่ง. คือมันจะจำลองสถานการณ์ภายใน เพื่อดูว่าถ้าตอบแบบนี้ผลจะเป็นยังไง จากนั้น สอง. มันจะค้นหาข้อขัดแย้งทางตรรกะในคำตอบของตัวเอง ถ้าเจอปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม คือลูปการแก้ไขตัวเอง วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คำตอบสุดท้ายที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจริง ๆ ถึงจะส่งออกมาให้เราเห็นครับ เอาละพอเราเห็นแล้วว่าเบื้องหลังมันทำงานอย่างไร คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ในโลกความจริง มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะในวงการเขียนโค้ดและงานวิจัยนี่คือเห็นผลชัดเจนมาก คือถ้าเป็นเมื่อก่อนปัญหาเดิมๆของ เอ ไอ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็คือมันเขียนโค้ดได้นะ เก่งด้วย แต่บางทีมันก็มีข้อผิดพลาด หรือที่เราเรียกกันว่าบั๊กแฝงมาด้วยทำให้สุดท้าย คนก็ยังต้องมาคอยเช็คคอยแก้กันอยู่ดี แต่ตอนนี้ครับมันเปลี่ยนไปแล้ว เครื่องมืออย่าง GitHub Copilot Next รุ่นล่าสุดเนี่ย มันสามารถ run test code ที่มันเขียนขึ้นมาเองได้เลยนะครับ แล้วถ้าเจอปัญหา มันก็จะไปอ่าน error log เพื่อวิเคราะห์ แล้วก็เขียนโค้ดใหม่เพื่อแก้บั๊กนั้นได้ด้วยตัวเองเลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรครับ ก็คือโค้ดที่ส่งมาถึงมือเราเนี่ย มันผ่านการทดสอบ ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว บทบาทของโปรแกรมเมอร์ที่เป็นมนุษย์ก็เลยเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่ต้องมานั่งไล่โค้ดทีละบรรทัด ก็ไปโฟกัสที่ภาพใหญ่ การออกแบบสถาปัตยกรรมของระบบแทน แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ในโลกของการเขียนโค้ดนะครับ ในห้องแลบอย่างที่ DeepMind เนี่ย ตอนนี้ เอ ไอ ก็สามารถขับเคลื่อนกระบวนการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยตัวเองแล้ว ตั้งแต่การตั้งสมมติฐานขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบความเสถียร ผ่านการจำลอง แถมยังคัดกรองตัวเลือกที่เป็นไปไม่ได้ทิ้งไปได้เองโดยอัตโนมัติอีกด้วย ซึ่งผลกระทบของมันเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ มันทำให้การค้นพบวัสดุใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งยารักษามะเร็งเนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง สิบ เท่า โอ้โห ลองนึกภาพตามดูสิครับว่ามันจะเปลี่ยนโลกได้ขนาดไหน ต่อมาครับ มาพูดถึงปัญหาที่หลายคนน่าจะกังวลใจกันมากที่สุด นั่นก็คือปัญหา เอ ไอ hallucination หรือการที่ เอ ไอ มันกุเรื่องสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาเอง ซึ่งเจ้า self verification นี่แหละครับ ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย คือข้อมูลก็ชี้ชัดเลยนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ปัญหาที่ เอ ไอ สร้างเรื่องขึ้นมาเอง หรือที่เราเรียกว่า hallucinate เนี่ยมันลดลงไปแบบฮวบฮาบเลย ซึ่งนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือที่เคยเป็นจุดอ่อนสำคัญของ เอ ไอ มาตลอด แล้วมันทำได้ยังไง คำตอบก็คือ มันมีสิ่งที่เรียกว่า ชั้นการตรวจสอบหรือ verification layer เพิ่มเข้ามาครับทำให้ เอ ไอ สามารถเช็คข้อมูลกับฐานความรู้หรือ knowledge graph แบบ real time ได้ก่อนจะตอบ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้ามันเช็คแล้วข้อมูลมันไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจเนี่ย เอ ไอ รุ่นใหม่จะเลือกที่จะยอมรับตรงๆว่าไม่ทราบหรือกำลังตรวจสอบแทน ที่จะมั่วแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนแต่ก่อนครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะนำไปสู่หัวใจหลักแค่เรื่องเดียวเลย นั่นก็คือความไว้วางใจที่เปลี่ยนไป และมันจะนำเราไปสู่ยุคใหม่ของการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ นี่มันไม่ใช่แค่การอัปเดตทางเทคนิคเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานที่ทำให้เราสามารถไว้วางใจ ให้ เอ ไอ จัดการงานสำคัญสำคัญได้ โดยที่เราไม่ต้องไปคอยเฝ้าคอยจับผิดมันตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว และภาพนี้ก็น่าจะสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ นักเขียนมือฉมังแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ได้วิวัฒนาการตัวเองจนกลายเป็นผู้ตรวจทานที่ไว้ใจได้ แห่งปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมันก็ตอกย้ำแนวคิดที่ว่า เอ ไอ ได้เปลี่ยนจากแค่เครื่องมือสร้างสรรค์ ไปสู่การเป็นพาร์ทเนอร์ที่พึ่งพาได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเราเริ่มที่จะไว้วางใจ เอ ไอ ได้มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ แล้วบทบาทของมนุษย์เราล่ะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร